ราคาวัววันนี้ต้องวิถีพาไป สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่องวิถีพาไปด้วยครับเด้อ มื้อนี้นะครับทางช่องก็ได้มีโอกาสกลับมา พาพี่น้องได้สำรวจราคาโคกระบือนะครับอยู่ที่ตลาดโคกระบือชมพูบุตรอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดครับเสาร์วันเสาร์ที่19กุมภาพันธ์ เดี๋ยวทางบรรยากาศให้เบิ่งก่อนเด้อครับ เดี๋ยวจะได้เริ่มพาพี่น้องสำรวจราคางัวตอนเช้านี่เลยครับผมเดี๋ยวไปพบกับคุณพ่อเพิ่น
เอาแต่ยุ
จะได้พาเบิ่งครับ
โกก็ได้
โอเคครับเริ่มเลยเด้อครับครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
ครับสายครับมีตัวใดแนะนำนะครับพ่อ <coughs> เอาตัวใดก่อนครับ
นี่ตัว
เอานี่ครับนี่ตัวใด เปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
เปิดไป50,000ครับ
50,000ครับพี่น้อง50,000นะครับ
ยูโกะยูโกะ
ยูโกะบ่ครับ
ยูโกะซื้อมันอีละ
ซื้อยูโกะครับผม
นั่งคนกันนะ
อ้าวนี่ สาว เดี๋ยวเด้อครับ บ่เห็นถ่ายเพิ่น
ผมสิไล่คนมาให้
<laughs> ครับผม ต้นนี้จากดีดอยู่ครับเดี๋ยวจะเข้า เดี๋ยวรอคุณพ่อจะเข้าด้วยครับอันนี้ง้อเพิ่นครับนี่ นี่ครับ ถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวให้เพิ่นดึงว่าก่อนครับพี่น้อง มาต่อกันเลยครับพี่น้อง เบื้องไทยสาวน้อยโยโกะเด้อครับเด้อนี่ครับ
แม่ลูกก็ได้
อันไหนครับ
เอาแม่ลูกก็ได้
อ๋อนี่บอกครับ ตัวไหนแม่ครับ
นั่นแม่
อันนี้ตัวไหนลูกครับ
ขายวัวให้กับ
โอ้ลูกขายคู่บ่ครับพ่อ
ขายคู่ก็ได้
ขายคู่ก็ได้ขายแยกก็ได้เนาะตัวนี้50,000เนาะครับเนาะโยโกะเนี่ย50,000นะครับเด้อ
ให้ประกาศราคารถขึ้นรถทางใต้เลยนะครับนี่ขั้นสีม่วงครับ
อ่า
แม่ลูก
ถ้าขาคนไหนที่ขายวัวให้กับหางใต้กับหางตะวันนะครับอย่างนี้ประกาศราคาน้ำวัวขึ้นรถเลยนะครับ ราคาคนไหนที่ขายวัวให้กับหางใต้ หางตะวันนะครับ อย่างนี้ประกาศราคาเฮ็ดใบสัญญานำวัวขึ้นรถรับเงินครับ
1.43 ครับความสูงถ่ายโยโกะครับ
ทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
ครับสำหรับใบไม้ทหาร
เดี๋ยวรอประกาศก่อนนะครับเสียงดังแน่
และกับใบไม้ต่อเต้า1450ยโสธร ในนี้ประกาศอากาศขยับรถเลยนะครับ เจ้าของรถ7210ยโสธร แล้วก็1450ยโสธร ในเงี้ยประกาศอากาศขยับรถให้เลยนะครับ
ครับ อ่ะโตลูกเรียบร้อยครับพ่อรับประกันแข้งขาเนาะพ่อเนาะ
รับประกัน
ครับ
ตำหนิที่บ่ดีรับประกันให้10 ปี
ครับ ครับ โตแม่ละครับเปิดเดวเท่าไหร่ครับราคา
ตัวแม่กะ 50,000ท้องว่า
50,000ทองเท่าไหร่ครับ ทองในทองกับมีบ่ครับ
ท้องนั่นในท้องก็มี
ครับลูกตัวไหนครับพ่อร้อยทอง
5 เดือน
พ่อตัวไหนครับ
คมโตเด้
อ๋อ
เขาขายไป 250,000
ครับ ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
นะปะทะระวังขา เปิดไว้50,000คือกัน
50,000ซ้ำกันครับพี่น้อง 1.50 บวกครับความสูงของตัวแม่เด้อเอาตัวนี้ก็50,000นะครับรับประกันแข้งขาให้กันเนาะพ่อเนาะ
ครับรับประกัน
ครับ
มีทุกอย่าง
50,000ลูกก็50,000ครับพี่น้องเอาอีกรอบหนึ่งครับโยโกะเนาะครับซื้อเหรียญเพิ่น
ครับอยู่
ครับ
แต่ของเขาอยู่ญี่ปุ่น
ครับ ครับ
ออกมาเขาเลยตั้งซื้อให้เลย
ครับผมตัวต่อไปนะครับพ่อ
ครับผมครับ
เบิร์ดแล้วบ่ครับ
ครับหมดแล้วครับ
มีอีกบ่ครับ โอ้เบิร์ดแล้วอ้าวแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อตัวละ50,000ครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับพ่อ
093
093
058
058
7191
7191 093 058บอกครับ
7191
7191โอเคครับ
ครับโอเคครับ
บ้านทางไหนครับพ่อ
โพนทอง
อำเภอพลทองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะครับเนาะอ้าว
ครับผมครับครับครับ
โอเคครับ ผู้ใดสนใจครับติดต่อคุณพ่อมาได้เลยครับ
ครับ
โอเคขอบคุณหลายครับพ่อ
ครับครับ
ครับ นะครับเฮา เดี๋ยวหาราคา สำรวจไปเรื่อยๆนะครับก็มือนี้ค่อนข้าง ตรงจุดนี้ยังแน่นอยู่ครับ ครับ คุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ ใช่ครับแม่ลูกบ่ครับพ่อ ใช่ครับทั้งไหนครับ ทั้งคุณบ่ครับ
ลง ครับสำหรับเจ้าของรถบอยไม่
ใช่ครับตัวไหนครับ นะบ่ครับโอ้
2232ในเงี้ยประกาศแล้วก็เคลื่อนรถเลยนะครับ
ครับ โอ้
เจ้าของรถบอยไม่
เดี๋ยวนะครับ ง่วอยาก
2232ในเงี้ยประกาศแล้วก็ขยับรถเลยนะครับ ครับสำหรับพ่อค้าคนใดที่ลงโม่ลงคุ้ยแล้วก็ ในเงี้ยประกาศแล้วก็เคลื่อนรถออกจากทางนะครับ
ง่วอยากหาวครับมันนี้ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนโซนก่อนครับ แถวนี้จะ ถ่ายยากนิดนึงครับพี่น้อง ถามมันก่อน สวัสดีครับคุณพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ครับผม เปิด115,000ครับ
แม่ลูกเนาะครับเนาะอ๋อ
ครับผมลูกซื้อไว้ครับ
ครับลูกซี่ว่ายเนาะครับเนาะ ในท้องเพิ่นว่างบ่ครับ
ว่างครับท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวผมถ่าย ด้านข้างให้เบิ่ง สองโคมครับผมโอเคเจ้าเดียวกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวถ่ายไอ้โคมที่สองครับเอาพี่น้องในด้านข้างครับ ถ่ายเพิ่น1.54 บวกครับ 1.54 บวกได้ครับได้ตัวแม่ครับ ตัวลูกนั้น CY ครับผม รับประกันตำหนิแล้วครับเนาะ
ครับผม
ทุกอย่าง เบื้องท่านหนาเพิ่งครับเบื้องท้ายลูกเพิ่งครับ นี่ครับ 1.31 บวกครับพี่น้อง 1.31 บวกเด้ออันนั้นคู่ที่สองนะครับพ่อเปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไป160,000ครับ
160,000ตัวนี้แสนทวนมาครับ
ครับผม
ตัวนั้น160,000ลูก KF68 ครับพี่น้องนี่ครับ ในทอง KF31 เนาะครับเนาะ3 เดือนกว่าแล้วครับพี่น้อง100,000นะครับเด้อ160,000 บาทครับคู่นี้แม่ลูกโคมที่2ครับ ในทอง KF31 นะครับ3 เดือน ตัวลูกเพิ่นจะเป็น KF68 นะผมย้ำข้อมูลอีกรอบนึงครับ ถ่ายแม่ครับ 1.50 บวกนะครับ 1.50 บวกเดี๋ยวเบิ่ง เอานี่เด้อครับคู่นี้ โคมที่2ครับ160,000 บาทนะครับเด้อ160,000 บาทย้ำอีกรอบครับในทอง KF31 อายุ3 เดือนนะครับตัวลูกเพิ่นนี่ KF68 ครับ เอา สองโคมนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
083
083
830
830
8046ครับ
8046 083 830 8046นะครับ
ครับผม
โคมที่1เนี่ยคือ1เปิดไว้100,000 บาทเนาะครับเนาะ
ครับผม
โคมที่2เนี่ย160,000ครับผมราคาคุยได้นะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
โอเคครับรับประกันแข่งขาทุกอย่างเนาะ
ครับ
ครับครับขอบคุณแล้วขอบคุณครับพ่อ
ครับขอบคุณครับครับผมครับ
ไปต่อเลยครับเอา ยังอยู่ในโซน ง่วงงามนะครับแถวนี้ ราคาก็ ตาม คุณภาพเพิ่นเนาะครับเนาะราคาก็จะสูงนิดนึง ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
เปิดไว้จักโตครับผมเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
อ๋อเปิดไว้59,000ครับ
59,000นะครับเนาะท้องว่างบ่ครับ
ท้องว่างครับพร้อมผสม
ครับท้องว่างพร้อมผสมด้วยพี่น้อง59,000ครับ59,000 บาทครับตัวนี้
รับประกันทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่างนะครับคุณพ่อ
เลย ครับสำหรับเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 829336
139 บวกนะครับ 139 เซนติเมตรครับผม
แล้วก็ใบไม้ชอชิง 1326กาฬสินธุ์ ในเงี้ยประกาศแล้วก็ขยับรถจังหน่อยนะครับ
เอา 59,000 เดี๋ยวเบื้องด้านหน้าก่อน
ครับผม
เอามาตัวเดียวป่ะพ่อ
มาหลายอยู่ครับแต่ว่าง้อเลี้ยงนี่ตัวเดียวครับ
9336 ร้อยเอ็ดแล้วก็ 1336กาฬสินธุ์ในเงี้ยประกาศแล้วก็ขยับรถจังหน่อยนะครับ
ครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับ
ไปไงครับ
ครับ เอา รับประกันทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อราคาคุยได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผม เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับ
080ครับ
080 742
742 8957ครับ
8957 080 742 8957 59,000 บาทนะครับเด้อราคาคุยได้ครับ
ครับผม ครับผมท้องว่างครับห้อยท่งทวัดบุรีครับ
โอเค ทองว่างเนาะครับเนาะอยู่ทวัดเฮาเนาะครับเนาะทวัดบุรีร้อยเอ็ด
ครับห้ อยท่งทวัดบุรี
ห้อยธงทวัดบุรีครับพี่น้องเอาโอเคผู้ใดติดต่อเพิ่นมาได้เด้อครับเด้อโอเคขอบคุณหลายครับ นี่ครับ ครับเฮา ครับ อ้าว โซนนี้ก็น่าจะพอเห็น
เอาดูไอ้มันที่คลองกันนะ 20,000 กว่า
ได้ล่ะสวัสดีครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
แซ่บ
เปิดได้32,000ครับ
32,000ครับ
ไอ้ไปเอาไปขุนเลี้ยงเนี่ยไอ้
ไอ้เราตำเล็กตัวใหญ่
<laughs> นี่ครับสาวสวย
ว่าแม่สาวมันลุก เลี้ยงบ่ดี
ครับ เอาไปขุนต่อนะครับเนาะ
ครับ
ครับเอาเบื้องด้านหน้าเพื่อนก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เอาผู้ใดสนใจเด้อ ผู้ใดมีงบประมาณเท่านี้ก็น่าสนครับ
ต่อรองได้
ราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะครับผม มีตัวเดียวป่ะครับ
แม่นยังตัวเดียวไอ้มาหาตัวขายหมดแล้วยังตัวเดียวนี่ละ
อ๋อขายหมดแล้วครับผมเอาโอเคครับ ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
080
080
485
485
5575ครับ
5575 080 485 5575 32,000 บาทครับพี่น้องรับประกันทุกอย่างนะครับเนาะ
ครับ
ครับผม เอานี่เด้อ เบิ่งอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ขอบคุณหลายครับไปเฮา ส้นนี่จะไทยโอเคอยู่เด้อครับทายงานอยู่ เอาส้นรอบนอกก่อนครับพี่น้อง ค่อยๆไล่เข้าไปทางในนะครับโอเค
เอาออกตัวนี้ให้ผมนะครับ
พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับออกตัวนี้ให้ผมนะครับ
โอเคครับ ตัวนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมต่อคุณพ่อเด้อ
ของเพิ่นนี่แหละครับ
ของเพิ่นว่า <laughs> ทั้งเบิดโอเคเจ้าเดียวกันครับคุณพ่อเอาตัวนี้เลยครับวางมาเลยครับเปิดไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้67ครับ6
67,000 บาทเนาะครับเนาะเอา นี่ครับท้องว่างบ่ครับ
ไอ้ผสมแล้วครับ
ผสมแล้ว
ได้พันรอบนึงแล้วครับ
ครับของอีหยังครับรัวพอเพิ่น
ของไอ้นี่CY นี่ครับนี่
มีใบน้ำเด้อครับพี่น้อง
ครับมีใบครับ
นี่เด้อ
ครับ
ครับผม
นี่ละเซิงมือผสมก็ได้
CY096 เด้อครับ
CY 09
นี่ครับ
CY 096
ทางนี้ครับพี่น้องมาเนี่ย นะครับ
ผมพอไว้ครับ
<laughs> 26 มกราคม65ครับกำหนดคลอด6 พฤศจิกา65นาะครับเนาะเพิ่งผสมติดแล้วเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอเคครับผม
ครับ
เปิดไว้ที่เท่าไหร่นะครับ
67,000
67,000 บาท
ครับ
ครับ
ต่อรองกันได้คือเขาครับ
ครับราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ
บ่มีตำหนิครับไอ้ นมบ่เต็งครับ
ครับ เอา
บ่มีตำหนิเลย
เดี๋ยวผมเบิ่งท้ายให้ มันบ่ให้เบิ่งท้าย <laughs> นี่ครับ
ขวานขืนครับบ่มีตำหนิ
ครับ นี่ครับพี่น้อง
ไอ้นี่บ่ทันประกันครับเขาก็ได้
ครับโอเคครับตัวต่อไปแล้วครับพ่อแนะนำเลยครับมี ตัวใดนะครับ
ไอ้แม่นี่แม่ลูกครับลูกมันบังครับ
ครับ
<laughs> แม่ลูก
โอ้ลูกทั้งหลังข้างใน
นี่ราคาสี่
ตัวนี้ลูกตัวใดครับเนี่ย
ตัวนี้บ่มีแม่ครับ <laughs> นี่นี่ครับลูกกำลังมาครับ
อ๋อเล่บ่ครับเนี่ย โอ้ตัวนั้นเนาะลูกเขาโอ้ลูกเพิ่น
ลูกกำลังมา
ลูกอยู่ทางในเด้อพ่อนี่ให้เบิ่งหน้าเอา
ครับอันนี้อยาก 47ครับคุยกันได้ต่อรองกันได้ครับ
ครับ 47,000 เนาะครับเนาะแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับ 47,000 แม่ลูกครับ
แม่ลูกพี่น้อง 47,000 บาทครับให้เบิ่งทั้งหน้าทั้งสองเลย
ต่อรองกันได้ครับ
ครับ
ต่อรองกันได้ตัว
ลูกผู้หรือแม่ครับพ่อแม่บ่เห็น
ไอ้ลูกแม่ครับลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่ครับพี่น้องเอา
ลูกตัวแม่
โอเค 47,000 บาทท้องว่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับท้องว่างตัวนั้นก็ท้องว่างครับอันหนึ่ง
ตัวนั้นเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้น50,000ครับ50,000
50,000 ถ้วนเอาท้องว่างได้พี่น้องนะผมเบิ่งก่อน ตัวนอนกับแม่นเหรอพ่อ
ครับตัวนั้นเนี่ยก็แม่นครับ
<laughs>
อยาก20,000
ครับ
อยาก25,000อยาก20,000ไอ้ละลูก
ลุกนะลูกลุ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 ก
ไอ้
ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
23,000ครับ
23,000 บาทครับตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ 23,000 บาทพี่น้อง นี่ครับ 1.20 บวกครับความสูงเพิ่น 23,000 บาทนะพี่น้องเนาะ ตัวเอาหนุ่มน้อยครับหนุ่มน้อย ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ 50,000 50,000 ทองว่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ50,000 ครับ ครับเขาก็ได้เขียวคู่ท่านผสมครับว่าท่านผสม
ครับ โอเค
ตัวนี้35ครับอยาก
ครับ
ที่ตัวนี้ อยากที่ 35,000 35,000ครับ
ตัวใดครับพ่อนี่บ่ครับ พี่น้องครับนี่ครับ สายขาวครับผู้ใดมักสายขาวเด้อ30,000เท่าไหร่นะครับ
5,000ครับ
35,000 บาทครับพี่น้อง
ต่อรองกันเลยครับ
ราคาต่อรองได้เด้อนี่ครับ โอเคครับ
นั่นเอาความสูงให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเอาความสูงเนาะ
ตัวข้างหลังครับ ครับเรือตัวนั้นครับ กลับมาตัวนี้อีกรอบครับพี่น้อง ตัวนี้50,000ถ้วนครับเดี๋ยวเบิ่งความสูงเพิ่น1.46 บวกเด้อครับ ประมาณการ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้
ความสูง
ยังบ่ได้ทายเพิ่นบ่ให้ทาย ยังบ่ได้ทายเพิ่นครับตัวนี้ยังบ่ได้ความสูงทายเพิ่นหมุนเพิ่นบ่ให้ทาย
โอ้ ครับไปเบิ่งทางไทย
ครับ
เพิ่นหมุนดาก
มันหมุนนะ <laughs>
เพิ่นตื่นไทย
ยังเตือนอยู่ครับบ่ยอมให้ทายเลยเอา
ทางไทยเลยครับ
ครับ น่าจะลดลั่นก็ตัวนั้นอยู่ครับตัวนั้นสูงกว่าอยู่ตัวนั้นสูงกว่าอยู่ครับ
แต่ว่ายืนเฮี้ยงกันได้มันตัวนี้สูง
น้อยหนึ่ง บอกครับอ๋อเอา โอเคครับเบิร์ดแล้วบอกครับพ่อ
ครับ
ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
089ครับ
089 053
053 8540ครับ
8540 089 053 8540นะครับพี่น้องโทรมาคุยราคากันได้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ
มาจากทางไหนครับพ่อ
จากพ้นท้องครับ
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาครับผมเอา
ครับ
มีใบยังเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องเด้อสนใจโทรมาได้ครับราคาคุยได้ครับขอบคุณหลายครับพ่อ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ครับ เอาไปต่อครับพี่น้อง ผมก็เคยมาแต่โซนนี้ก็ทายง่ายกว่าข้างในมันค่อนข้างแน่นนะครับ ว่าก็ค่อนข้างแน่นก็ขอเก็บจากรอบนอกไปก่อน อันนี้ของผู้ใดครับ นี่บ่ครับสวัสดีครับเอามาจากโตครับ
เอามาหาโตค่ะ
แม่นผมเคยมาบ่เนาะตรงจุดนี่แหละจำได้
บ่มันเคยมา
เที่ยววังหันวันเสาร์วังหันครับ
จ้าบ่มัน
แม่นชุดเก่าบ่ครับ
บ่ค่ะบ่ค่ะเปลี่ยนโตเอาเบิดแล้ว
โอเคครับผมจำเสียงได้ครับเอาตัวแรกเลยครับตัวใดครับเปิดตัวใดครับ
อันนี้แหละค่ะ
ตัวนี้ครับแม่ลูกนะครับเนาะเปิดไปเท่าไหร่ครับ
แม่ลูก เปิดไว้เท่าไหร่บ่เอิ้น73บ่
73ครับพี่น้อง73,000 บาทครับแม่ลูกเด้อ นี่หนุ่มรอเด้อครับนี่หนุ่มรอ
แม่นกระทับไว้ละค่ะ
ครับมีใบพร้อมนี่ครับพี่น้อง
แม่มันทับ
ในท้อง
ได้ลูกตัวเดียวค่ะแม่ในท้องอะทับไว้แล้วค่ะ
ครับ ครับนี่ลูกตัวแรกเนาะ
จ้า
ครับ22พฤศจิกา64กำหนดคลอด7กันยาพฤศจิกา ธันวามกรากุมภาเกือบ3 เดือนเนาะครับเนาะ
จ้าเกือบ 3 เดือนค่ะ
เกือบ 3เดือนแล้ว ของ KF31 เนาะครับในท้องเอา นี่ครับ
ขาประกันให้ค่ะ
เอาให้ลูกให้เบิ่งก่อนครับถ่ายลูกครับ 1.36 บวกด้วยครับถ่ายลูกมึงถ่ายแม่ก่อน
น้ำหนักของเบิ่งกระดาษตีนเลย
ผิดพลาด เอา นี่เด้อครับเด้อ ขอราคาอีกรอบนึงครับ70,000เท่าไหร่ครับ
73,000ค่ะ
73,000ครับผมคู่นี้เด้อครับเด้อลูก KF31 ในท้องอายุเกือบ4 เดือนแล้วเด้อครับเด้อ ครับผมราคาคุยกันได้นะครับเนาะ
จ้าคุยกันได้ค่ะ
ครับ เบิร์ดแล้วครับตัวใดอีกครับ
แต่แม่น
ตัวนี้ครับ เปิดไป
42ค่ะ
42ครับพี่น้อง 42,000 บาทเด้อครับเด้อ เอา1.39 บวกครับ 1.39 บวกนะผมเบิ่งถ่ายก่อน หัวสาวครับ นี่ครับ ค่อยๆไปครับพี่น้องใจเย็นๆได้ข้อมูลงวดยังครบถ้วนใจเย็นๆครับ ชุดหนึ่งนะครับเนาะครับโอเคอีกรอบหนึงต้นนั้น42,000นะครับพี่น้องเด้อให้ลงอีกรอบครับด้านหน้าเพิ่น ครับ คู่นี้ครับต่อไปอันนี้ก็ แม่ลูกป่ะครับเนี่ย
บ่แม่นค่ะบ่แม่น
เป็นขายคู่ป่ะครับ
จ้า
แพ็คคู่ครับเท่าไหร่ครับแพ็คคู่
แพ็คคู่ก็72,000ค่ะ
72,000 บาทครับพี่น้องมาแล้วครับแพ็คคู่เด้อผู้ใดสนใจแพ็คคู่นี่ครับ แยกก็แยกเนาะครับเนาะเอาแยกตัวใดเปิดไว้เปิดแยกได้ครับตัวใดครับ
เปิดแยกไว้กะ
สีดำนี่ป่ะครับ ตัวนี้ครับเพิ่นเปิดไว้37ครับถ้าขายแยก นี่เด้อ ซื้อคู่นี่ความคุ้มกว่าเนาะครับเนาะ ร้อยเอ๊ะคือได้หน่อยเดี๋ยวเอาไหม1.24 บวกครับพี่น้อง 1.24 บวกด้วยครับตัวนี้ ตัวนี้ครับ1.43 นะครับตัวนั้นน่าจะพลาดเพราะว่ามันอยู่ทั้งพื้นทั้งโน้นนะครับ ครับผมรับประกันแข้งขาเนาะครับเนาะ
กันทุโตค่ะ
ครับขอราคาอีกรอบครับแพ็คคู่เท่าไหร่ครับ
แพ็คคู่เปิดไว้73,000บ่ค่ะเพิ่นว่า
70,000
72,000อ่ะพญาหอง70,000หยังของหัน
72,000ครับตัวดำแยกเท่าไหร่ครับตัวดำแยกเท่าไหร่ครับ 37,000ตัวนั้น 36,000เนาะครับเนาะเอา ราคาต่อรองได้เลยพี่น้องเด้อเอา โอเคครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
093ค่ะ
093
467
467
9680ค่ะ
9680 093 467 9680ครับติดต่อเพื่อนมาได้เลยครับต่อรองได้ครับพี่น้อง
ต่อรองได้ค่ะ ค่ะค่ะรับส่งได้คือกันค่ะ
รับส่งได้คือกันเนาะครับเนาะเอา โอเคขอบคุณหลายครับ
ค่ะ
นะครับเอา มาโซนเก่าก็จะได้ข้อมูลดีนะครับเนาะคุณแม่สวัสดีครับแม่ลูกบ่ครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่
จ้า เปิดได้72จ้า
72ครับในท้องมีตัวใดเนาะ
บ่ทันได้ทับจ้า
นั่นเลยครับเนาะ
จ้า
ลูกตัวใดครับลูกเพิ่นพอตัวใดครับ
ไอ้ลูกพออันดามันค่ะ
อันดามันเนาะครับเนาะ72เนาะแม่เนาะ
จ้า
72,000 บาทครับพี่น้อง มุมด้านหน้า นี่หน้าแม่เพิ่นครับ72,000 บาทลูกอันดามันนะครับเด้อ ลูกผู้หรือแม่ครับเนี่ย ลูกตัวแม่เด้อครับ เอานี่ ครับ 1.43 บวกครับความสูง 1.43 บวกครับ 72,000 บาทรับประกันทุกอย่างนะแม่เนาะ
จ้ารับประกันขาโทขาถอนให้เบิด
ครับ ขาทกขาถอนแห่เบิร์ดเด้อพี่น้องเด้อเอา ลูกตัวแม่เด้อครับ 72,000 บาทครับ เอามาแค่นี้หรอแม่
จ้า
ครับผมฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
089
089
575
575
8726
8726 089 575 8726 72,000 บาทครับพี่น้องคู่แม่ลูกเด้อลูกอันดามัน ราคาต่อรองได้เล็กน้อยครับพี่น้อง เอา เพิ่นยืนให้เบิ่งแล้วนี่นะครับ นี่ทั้งหน้าครับพี่น้อง ครับโอเค ขอบคุณหลายครับแม่ ขอบคุณหลายครับ ไปครับเฮา ของไผ่ครับพ่อ ว่าหน่อยๆของไผ่เนาะครับเนี่ย คนบ่อยู่บ่ครับ อ่ะขออีกจักเจ้าหนึ่งครับ คลิปแรกขายทายได้บ่ค่อยหลายกับเบิ่งบรรยากาศ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า อยู่ในช่วงของต้นการเปิดตลาดอยู่ครับบาง เจ้าก็บ่ได้อยู่น้ำงัวก็มีนะครับ เปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้ 37,000ครับพี่น้อง นะขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับจะเข้า อ้าวสาวหน่อยนะครับนี่ เอาในความสูงมันครับ 1.36 ครับพี่น้อง 1.36 นะครับ เอาเบิ่งข้างหน้าก่อน ครับ ครับ นี่ตัวเดียวป่ะครับ ตัวนี้นะป่ะครับ เอา อีกจักเจ้าหนึ่งครับ ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับ
40,000ครับ
40,000 ถ้วนเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมไปเบิ่งทายก่อน เดี๋ยวจะเข้าแล้วครับ <laughs> ความสูง เอา 1.44 บวกครับพี่น้อง 1.44 บวก 40,000 ถ้วนเนาะครับเนาะครับผม นี่ครับด้านข้าง รับประกันแข้งขาเนาะครับเนาะ
ครับ
เอา ครับผมตัวต่อไปเลยครับ
แม่นี่ก็ 40,000 คือกัน
อันนี้เปิดไว้ 40,000 ถ้วนด้วยกันครับพี่น้อง 1.47 บวกครับ 1.47 บวก แม่นี่ก็ 40,000 ครับ โอเคครับพี่น้อง นี่เด้อ ตัวนี้ 40,000 ครับผม ตอนนั้นก็ 40,000 ตัวแรกนั้นเท่าไหร่นะครับ
37,000
37,000 บาทตัวนี้นะครับ ตัวแรกครับพุ่นขออภัยครับตัวพุ่นครับตัวพุ่น ตัวพุ่นนะครับ ตัวนี้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้45ครับ
45,000 บาทครับพี่น้อง
แม่นี่รับประกันท้อง
ครับรับประกันทองนะครับผสมแล้วบ่ครับผมในท้อง
ไป3 เดือนเลย
3 เดือนแล้วครับลูกตัวไหนครับไอ้
ทับโต
ครับ
โตอยู่บ้าน
โอ้ตัวอยู่บ้านเนาะเอาเบิดแล้วบ่ครับ
เบิดแล้วครับ
ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
093
093
336
336
7224
7224 093 336 7224ครับรับประกันทุกตัวเนาะครับไอ้
ครับผม
ครับผม มาจากทางไหนครับ
มาจากปทุมรัฐครับ
ปทุมรัฐร้อยเอ็ดเฮาเนาะ ครับผมโอเคครับขอบคุณหลายครับ ครับเฮา ครับสำหรับการถ่ายทำ คลิปนะครับของช่องวิถีพาไปนะครับ ก็ขออนุญาตยุติการถ่ายทำลงเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็พบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเด้อสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเฮาได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ